พ่อไม่มีแม่ ไปไหนก็ไม่มีใครอยากอยู่ด้วย กูทำในสิ่งที่คนไม่คาดคิดมาเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ลูกเล็กเด็กแดง ต่างผวาในตัวกู ถ้าวันนี้มีใครปล่อยกูแม้แต่นิดเดียวแล้วล่ะก็ สิ่งเดียวที่กูอยากทำมาทั้งชีวิต กูจะต้องทำ
ระวังตัวพี่ ระวังตัว จับมันให้แน่นนะอย่าปล่อยมันมานะ
ล็อกดีล็อกดี
ผมถามหน่อยเถอะพี่มันเป็นใครอะพี่
ถ้ากูบอกไปแล้วเนี่ยพวกมึงจะตกใจนะ
มึงเป็นใครกันแน่
มึงจะรู้ว่ากูเป็นใคร
ระวังตัวพี่
เฮ้ย โอ้ย